สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกม SWAT 4เรามาเล่นโหมด co-op สวัสดีครับคุณแจ๊บ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเล่นโหมด
ไม่เคยเล่นด้วยนี่
เล่นโหมด co-op
กูบุกไปเลยครับ
เฮ้ยน่าหนุกว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมีคนตัวประกัน
On your knees.
ปังมอบ
Put your hands in the air. Do it now.
กูจับเพี้ยนี่
จับจับจับเฮ้ยมันเล่นยังไงวะ
เฮ้ยแต่หน้าแปลก
What the hell is going on?
Why are you doing
Hey, what kind of shit is this? I didn't do anything. I'm just trying to make ends meet.
Copy. Trailer standing by.
เฮ้ยทำไมมันเอียงไม่ได้อ๋อ ติดไข่วะ
เฮ้ย
Get down and show me your hands. Police, hands up now.
Hands in the air.
This is entry team. Suspect neutralized.
Hands up. On your knees.
มึงยิงแบบไม่เลี้ยงใครเลยเนี่ยจะตามกูไปทำไม่คืออะไรไปคนคนละห้องสิเว้ยเอาล็อกอีกเชี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เสียงเกมมันดังมากครับผมขอปรับแป๊บนึง
ปิดเสียงเกมไปเลยเอาครับคุณมิกกี้ครับผมจะบุกประตูแล้วนะ
อย่าพึ่งสิครับ ประมาณ50 เปอร์
งั้นเดี๋ยวกูผลักมึงอัดประตูเล่นแล้วกัน
ไม่เตรียม
Hands in the air. Get down.
มีอะไรไหม
Hands up.
แหน่นั่งแล้วเด็กดีเด็กดีเด็กดี
ไอ้ตกใจลูกระเบิดกูดิ
เดี๋ยวกูจับเองไปเคลียร์ไปเคลียร์เฮ้ยว่าแต่หน่วยสวัสดิ์บ้านมึงใช้ AK
Just want 2 minutes, right?
เอ็กซ์
I'm not looking for any trouble here.
Copy. Continue mission.
หน่วยสวัสดิ์บ้านมึงใช้ AK เหรอครับเฮ้ย
Regroup. Roger it up and clear it.
เล่นฟังเล่นเอาไว้เดี๋ยวทำกูจะดูหน้า
โอ้โห
Drop the gun.
ยิงอัดใครวะเนี่ย
Do it now.
Get down.
On the ground.
Put you down.
Coño, siempre oliendo,
เดี๋ยวกูจับเอง
Get down. Hands in the air.
ฟันดิวะเฮ้ยแล้วเราไม่เมื่อวานก็มานั่งเล่นอยู่
Suspect is secure and ready to evacuate.
เฮ้ยเอามีเฮ้ยไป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 
Roger that. Standing by for further reports.
รีบเคลียร์รีบเคลียร์
อ๋อแมทช์
นี่กี่ดิบไปไปเฮ้ยติดไข่วะ
That's our gun.
TOC, this is entry team.
อ๋อ
Evidence secure.
อ๋อพวกคนตัวประกันอยู่ห้องด้านหน้าไง
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไปจับเลยจ้ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะคุณแจ๊บ
ผมว่าน่าจะอยู่ตรงทางเดินด้านหน้านะครับ
โอ้คุณแจ๊บอยู่ไหนครับผมไม่ได้ถามว่ามันอยู่ไหน
เออครับก็กูเดินตามตูดมึงมาอย่างเงี้ยไปไปเอ้ยมิกเจอแล้ววะ
Hands up.
On the ground now.
your knees. On the floor.
Shoot.
Get down.
มึงไป เคลียร์ด้านหน้าไป
Drop the gun.
Put your hands up and get down.
Do it now.
TOC to entry team.
Complete that.
Objectives complete.
ไม่ใช่ของพี่เลย
Friendly fire. Roger.
This is entry team.
We'll come in when it's clear.
Officer down, ready evac.
Copy. Medical assistance standing by.
ครับ นอนจม
เฮ้ยใครนอนตาย
เอ้ยเดี๋ยวกู
เอาเหี้ยสกอร์ติดลบ
เป็นไงล่ะมึง
กด ready กด ready ไว้
เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนกัน
เออวะ
เล่นอีกสองเฮ้ยเล่นอีกสอง map เดี๋ยวกูนอนแล้วนะ
นี่มี Uzi ด้วยเอา Uzi ก็ได้วะเปลี่ยนเป็นก๊อกอ่ะกด ready แล้ว รอคุณอยู่
กูเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน
ใครมันตายวะ
มึงอย่าหาเรื่องกูได้ไหม
โป่งเดียวจอด
โป่งเดียวจอดกูไปเลยสลัดอ่ะ ready อะ
นะ
ไอ้ไปยิงหาพ่อเหรอ
อีกสองแบบคุณเจ็บนอนแล้วครับว่างๆก็มาเล่นกับผมเองนะครับผมมัน
มันดิ รู้ได้แต่ว่าทำได้
เอากดเอาหายอ๋อคุณแจ๊บยังโหลดไม่เสร็จแล้วครับ
ครับเน็ตบ้านผมเป็นกากครับ
รอก่อนรอก่อนนี่ map นี้มันคุ้นมีฮอลโลวีนด้วย เลือกอาวุธก่อน
โทษนะพี่ตอนมึงสร้างห้องนี่มึงเลือก map ดีแล้วเหรอ
ไม่ก็ map มันเรียงตามมันแล้วมันเลยผมไม่ได้ปรับ
ทำไมกูเห็นเป็นไอ้บ้าหนอนสวัสดเปิดประตูอยู่โฟโดโดอ่ะเสร็จละอ่ะมันก็สั่งมันคุ้นๆว่ะว่า ready ไหมไง
ไม่ดีเลย
39 Adam, this is Central BCC. Adam Boy and Truck 1 responding to 25 Glendive Lane for high-risk warrant service.
ไปไปไป
Get it open and clear.
Go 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 สั่งกูเลยเลย กูเป็นไผ่ มึงเป็นไผ่มึงสั่งกูเนี่ย
เปิดดิเอาล็อกหลบไปกูเคลียร์
เนี่ยเอาเลย งอกว่ะเฮ้ยสักนัดไหมสักเดียวสักเดียวไหม
เดี๋ยวมึงเปิดนะเว้ยเดี๋ยวกูตายปืนมึงไม่ควักเลยไป
ขวางประตูเหรอ
TOC, this is entry team. We're in the house and continuing on.
พี่มึงขวางประตูว่ะ
Roger that. Proceed with caution.
ไม่มีคนเว้ย
ไม่มี
Get down and put your hands up. Do it.
ไม่มี
ไปเปิดทำไมห้องน้ำโอ้
Everybody down.
How dare you come in here?
Put your hands in the air. Do it now. Police, get those hands up.
ไม่มีอะไรเลย
Police, show me your hands.
ไอ้หัวไปไหนหมดวะ
เอ้ยผมลืมเอาอันนั้นมาวะ
On your knees. Everybody down.
เฮ้ยมิเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
Out of my house,
กูเฮียนี่มาอยู่เดี๋ยววะ
เอ้ยเฮ้ยแล้วไอ้สเปรย์ฉีดนั่นเฮ้ย
เออเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
Police, get those hands up.
ตายตาย
On your knees now.
ไม่เดี๋ยวกูจับเอง
เดี๋ยวผมเคลียร์
แล้วไปยิงป้าแกทำมะเขือ
My little boy alone.
Civilian ready to evacuate.
Put your hands in the air. Do it now.
โชคดีเกมแม่งไม่แหลก เกมแหลกแม่งชิบหายเลยเอ้ยกูลงไปเคลียร์ด้านล่างแล้วนะ
เฮ้ยรอผมก่อนสิรีบไปไหนเฮ้ย
ไปเตือนไหมไปเตือนไหมเอ้ยอย่าเปิดนะ
Exit mission โอ้ตาย
อย่าเปิดนะเฮ้ยไม่ชิบหายเลยไม่มีรีบเปิดเลยวะเอ้ยตรงนั้นมีนะเฮ้ยมี
มีป่าวะไม่มี เอ๊ะประตูนี้มันล็อกอ่ะเดี๋ยวผมส่องใต้ประตูแบบ
นะส่องไงวะอ๋อให้มันทำได้เห็นว่าลืม
ไม่มีครับ คุณไม่ได้เอาอันนั้นมาครับ
ไม่มีเคลียร์ กูมาเว้ย
<laughs>
อ๋อล็อกอีสลัดเป็ด
ผมก็ล็อกเขาเพิ่งปลดล็อกมาเอง
ครับผมปลดครับ
ใครมันเปิดทีวีวะเฮ้ย
เปิด
สรุปมันล็อกกันหมดทุกประตูหรือไงเนี่ย
According to our sources, the police are completely stumped and have no leads at this time.
รู้สึกว่าเสียงคุณดังมากกว่าเสียงผม
TOC, this is entry team. We found an unidentified
เอาล่ะ
จับคุณจับใครได้ครับ
female
Copy.
เจอไอ้คนหน้ากากครับเด็กเด็กโรคจิตวิปริตนะครับ
นี่อยู่นี่ไม่มีอ่ะ มัน
นั่นแปลว่าอยู่ทางกูก็ต้องมีอ่ะ
มันออกมาหน้าบ้านอ่ะ ตายแล้ว นี่ผมเอาก๊อกยิงไป2 นัดเลยนะ ยิงอีป้า
โอ้ยมิก กูเจอว่ะหนึ่ง
Everybody down.
รอ
มีอ้วนหนึ่งถือลูกซอง
เดี๋ยวผมไป support กันแป๊บนึง
เดี๋ยวให้รีบมา
กำลังวิ่งไปโอ้วิ่งเป็นอ้อมไปหน้า
ติดระเบิดแม่งไงดีกว่า ติดไหมไม่ให้ระเบิดอ่ะ
เฮ้ยคุณจับรอผมก่อน โอ้ระเบิดแก๊สไว้ให้ อยู่ไหนเนี่ยทางไหนวะทางนี้เหรอ อ๋อชั้นใต้ดิน
โอ้กูเห็นละกูเห็นมึงละตอนนี้มึงกำลังเดินอะไรเนี่ยอย่างนี้งงมากเลย
แป๊บนึง
เดิน ลงมาทำนี่อะไรวะ ตีมันตี
เฮ้ยคุณเตรียมประตู
ระเบิดมันอยู่ด้านใต้
เดี๋ยวจะโยน
อยู่ด้านใต้ ไอ้นี่มึงกดไอ้ pick up อ่ะกด pick up ดิมันจะเห็นหน้าจอกูอ่ะ
Open it and move.
Pick up นะพี่ pick up นะพี่ มึงจะเห็นหน้าจอกูยังตรงทางขวามืออ่ะ
ทำไม
กดมึงติดยัง
ไม่เห็นบ้าเปล่า
กูยังเห็นของมึงอยู่เลย
มันเดี๋ยวว่าถอยไปดิ
ไอ้มิกมึงส่องใต้ดิส่องใต้ดิ
โอ้โหอยู่ต่อหน้าเลย มีคนหนึ่ง เอ๊ะมันจะเปิดประตู มันจะเปิดประตู เตรียมยิง
ตายเลยนะมึงเล่นเลยก็ตายเลย
Hands in the air. Do it now.
เอาสองคนเลยนะ
Everybody down.
คนเดียว
Oh God.
จับ
Get me out of here.
ไป
แย่งซีน
นี่
เย้แล้ว
Secured, ready for
อย่า
เอาคืนไม่ทัน
ตายเว้ย
โชว์ทำไมโชว์แต่มึงวะ
โอ้ยมี mission complete หมดเลยอะ
เร็วเลยเหี้ย เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืน
กด ready ไปกด ready ไป
เปลี่ยนปืนกัน ไอทีสามเหมือนเดิมพี่อะ เหนื่อยจัง
จริงๆมึงกด ready มึงค่อยไปเปลี่ยนอาวุธก็ได้นะ
เออความจริงก็ทำได้แต่ฝนฝั่งกูตกแล้ววะ
ฝนบ้านผมก็ตกครับ
ไม่ทำนี่มึงได้อัดวิดีโอป่ะเนี่ย
เฮ้ย
นะมึงได้อัดไหม
แอบเปลี่ยนอาวุธรอ ใช้เพนบอลเลยไหมเนี่ยโอ้โห
เอามาจับผีมึง
งั้นผมใช้ลูกซองแล้วกันนะ ลูกซอง
ยิงโดนว่าอย่าใช้ลูกซอง
เอาแบบ
กูยิงปืนไม่แม่นเลย
ตายนะไม่ใช่ยิงแล้วเซ
โทษนะพี่ก็ปืนกูเป็นหน่วยปืนกลกูยิงปืนไม่แม่น ไปแล้วนะเฮ้ย
อย่าพึ่งสิครับให้ผมเปลี่ยนไอ้แฟลชแดง flashbang เป็นสเปรย์ก่อนนะ เรียบร้อยละ กด ready แล้วนะ
เออ
1812 Adam, this is Central BCC. Multiple
ไปคนละทางปะ
responding code 3 to CP at Pitkin and Daly.
ไปคนละทางอะเอาไง
Barricade hostage situation.
มันมีพวกหนีแล้วไม่เอากระสุนยิงแล้วตายมา
Police, drop your weapons.
เอ้ยใจเย็นมิก
เฮ้ย มาเอามันหน่อย สิคุณ
Get down and show me your hands.
เดี๋ยวมียู แฮ
Police, drop your weapons.
ยิงไม่โดนนะไม่วิ่งมา support ทีแรกอะครับ
กูจับเอง
จับไปเลยครับ
กูอยากได้สิ่งนี้มานานละ
โอ้ฟิลฟิลโอ้ฟิล
ไอ้มิกมิกมิกระวังสัตว์
Cops.
ขูดหนีแล้ว
Police, drop your weapons.
Entry team.
เอ้านี่ผมเอากระสุนยิงแล้วตายหมดเลยเนี่ย
Need of medical attention.
เอ้า
Copy.
ตายแล้ ว
EMTs and trailers standing by.
กะว่าจะเอากระสุนยิงให้มันนุมันอันนั้นเฉยๆอะ
ไปมึงจับไป
โอ้ย
Next time.
Police, get down now. Hands up. Now.
Do it now. Police, drop your weapons.
Police, drop your weapons. Police, drop your weapons. Police, hands up.
ฝนตกอย่างแรง
Hey, not so tight.
Put your hands up.
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for transport.
นั่นตาย
Roger.
นั่งแงอยู่
Waiting for your all clear.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Drop your weapons.
เฮ้ย
Police, drop your weapons.
โดนแล้ว
เมื่อกี้เกือบยิงอัดหัว
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครยิง เมื่อกี้รู้สึกเหมือนกูกดยิงตูดหนึ่ง นะ
This is entry team. Suspect cuffed and secured for transport.
Roger that. Standing by for further report.
โอ้มึงเดินไปแบบไม่สนใจเหี้ยเลย
Show me your hands.
อะไรอะ <laughs> คุณจะมาแย่งซีนผมเหรอ
That's tight. Civilian is ready for evac.
เอ้ยเจอคนเจ็บหนึ่งวะ
Roger that. Trailer standing by.
นั่งทำไมเนี่ย อาวุธก็ไม่เก็บโอ้ย
ไปหนึ่งไอ้เชี่ยกูจะส่องก่อนนี้เนี่ย ซ้ายนี้มันต้องมีแน่นอน
แต่เป็นแดบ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 เดี๋ยวตบ
ไม่มีวะ เป็นใครอะมึงอย่ามาสั่งกูเป็นใครอะ มึงเป็นใครมึงสั่งกูเนี่ย
Drop your weapons. Police,
สั่งกูแล้วแม่งไปเปิดเองเลยว่าไงวะ อะไรยิงใคร
Put your hands in the air. Do it now.
High ground reporting. Suspect has left the building and entered the alley.
ล็อก
Police, drop your weapons.
อ๋อผมรู้หน้ากากกันแก๊สมา
ไอ้เหี้ยนี่ก็
Police, hands up.
ตายเลยเมา
ติดแก๊สตัวเองตาย เอ้ยเจ้า
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
โอ้ยมึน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  หายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ตาย
Woman, she was crazy. The register was nearly empty.
And ready to evacuate.
Police, get down now.
ทางซ้ายนั่นน่ะนอนแล้วนะ
เอื้อ
ตายครับโอ้ย
เฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
กูว่ากูกลับไปใช้ AK
ตายคนเดียว
บุกมาตั้งนานไม่ตายว่าคนเดียวแม่ง AK โคตรแรงเลย
คุณแจ๊บจะไปนอนหรือยังครับ
ยังครับกูต้องผ่าน mission นี้ให้ได้ครับ
จะเอาอีก map นึงเหรอ
เออ
ก็ดีนะกด ready ไป กดไปดิผมรออะไรเนี่ย ค่อยไปเปลี่ยนอาวุธตอนอยู่นู่น
กูจะเงียบแป๊บหนึ่งนะ
รู้สึกเหมือนเสียงเกมก็ยังดังอยู่นะ ไอ้เชยเชย
แต่ว่าแม่งกูหน้าที่หมอนน่ะแม่งก็
setting แป๊บหนึ่ง sound volume เนี่ยเหลือประมาณ 30 music ก็ เหมือนกันนะ โอ้ย voice volume 30
เอ้ยไม่
อะไรครับ
มึงได้บันทึกวิดีโอไหม
ผมไม่รู้ ผมไม่เห็น ผมไม่เกี่ยว
ไม่ได้บันทึกใช่ไหม ถ้ามึงไม่ได้บันทึกจะเป็นการดีมากเลย
ไม่รู้ครับ ผมใช้ลูกซองมืนแล้วนะ
กูใช้ AK เต็มแรงเลย
ผมเป็นหน่วยแบบจับละ ผมจับละ
ผมเด็ดหน่วยเด็ดไงโกดีสัก
เดี๋ยวใส่หน้ากากกันแก๊สก่อน
แล้วกูเปลี่ยนเป็นใช้ปืนช็อตไฟฟ้าดีกว่า
กดเลยดีแล้วนะ
เอาไอ้เฮียนี่ก็
เอ้าคุณเปลี่ยนอาวุธอยู่เหรอ
AK ก็ดีเหมือนกันวะ อะโก
นี่หน้ากากกันแก๊สมันแหม่งๆอะคุณดูหน้าจอเนี่ย
Get in there and clear it.
เปิดดิ
หนึ่ง สอง
Police, drop your weapons.
อุ้ย
Police, drop your weapons.
อย่ายิงนะครับอย่ายิงนะครับผมจับนะ เฮ้ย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 เมื่อกี้ผมเห็นเท้าใครเนี่ย
Police, drop your weapons.
เชียร์ยิงแม่งไม่โดนเลย เอามิกตายเลย
ทำไมไม่ยิงขามันเหรอครับ
หยุดละมันหยุดละ เออมิกโดนระเบิดแก๊ส
Do it. Hands up.
หาย
Now.
เอ้ยคุณเป็นอะไรครับ
กูรู้แหละกูเป็นเพราะใคร ยิงกูหาพ่อมึงเหรอ
เอ้ยคุณเป็นอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ขากูหักเลยเหี้ยเฮ้ยพวกใครพวกใคร
Put your hands in the air. Do it now.
แม่ง AK ไม่ค่อยดีวะ
AK มันเปิดครับ
หาย
เป็นไรครับ
กูต้องผ่าน mission หนึ่งเท่านั้นวะไอ้มิกผ่านให้ด้วย
เอื้อ
โอ้ยผ่านให้ด้วยตายให้ด้วยเหี้ย เล่นอีก map นึง
เอ๊ะตั้งแต่คุณเป็นอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหมึงตายด้วยแม็กนัม
โอ้ มีนั่งกิ๊กเท่ด้วยโอ้
เอ้ยมิกกูเล่นอีกแค่ map เดียวพอนะ
อีก map หนึ่งนะครับ
เออ
กด ready ไป
ในฝั่งนี้มึงแบบแม่ แม่ แม่
เอ๊ะรู้สึก map นี้ เดี๋ยวดูก่อนมันจะเป็นยังไงจะได้เลือกอาวุธไปถูก <laughs> อ๋อ map นี้เราควรใช้ ลูกซองดีแล้ว
ทำไมไม่ใช้ RPG แม่ง
หน้ากากกันแก๊สไม่ส่งไม่ใส่แม่งแหละ
เออทำไมไม่เอาเกาะหนักไปอะ
ผมใส่เกราะหนักอยู่แล้วนะ
ใส่เกราะหนัก
คุณไม่ได้ใส่ละ
ครับเมื่อกี้กูถึงโดนนัดเดียวจอดเนี่ย
เอ๊ะไมค์คุณช็อตเปล่า
อ๋อ ฮะทำไม
ไมค์คุณช็อตอะ
ทำไมคิดว่างั้น
ไป
79 Adam, this is Central BCC.
โอ้ย
รอบนี้ผมใช้ Uzi นะ
Responding code 3.
โอ้วะกิ๊กเป็นพระเอกหนังเลยมึง
Barricade hostage situation.
เอาไงมันเดินไม่ได้วะอ๋อเดินได้ละ
เพิ่งเริ่มอีกบ้าเปล่า เหยียด
เฮ้ยมาถึงแม่งเจอเลยวะ
Police, drop your weapons.
ฝั่งระยะไกล
ผมยิงมันนะผมยิงมันนะ
Civilian down but breathing. Ready for evac.
เคลียร์
ระวังครับระวังระวัง
เฮ้ยมันมีเดินโอ๊ยฟัด
อย่าบอกว่าตาย
ตายละ
Entry team to TOC. Suspect down.
นึกว่าคุณตาย <laughs> ผมนึกว่าคุณตาย
เฮ้ยมีคนวะ
ปล่อยมันมาเลย
เปิดประตู
ปล่อยแล้วอากาศไม่ง
ปล่อยไม่ ปล่อยที่อะไรกูจะดู ว่าใครโอ้โหไม่มีปืนสั้นด้วยวะไอ้กำลังวิ่งไปละหนีละ
Suspect secure and ready for evac.
ไอ้มิกระวังระวังกูยิง
I didn't do anything.
เดี๋ยวมัน
มันไปไหนแล้วอะ
ระวังนะเฮ้ยดักประตูอะ
ไอ้สองประตูคุณมีไว้ทำอะไรครับ
ก็กูส่องเมื่อกี้กูถึงเห็นมันไง
โอ้เห็นมาละ มันกำลังเอ้ยมันกำลังดักทางประตูทางเข้าข้างหน้าครับ
เด็ดแม่งไง
Police, drop your weapons. Police, drop your weapons.
ยิงขู่อะพี่แม่นจังวะวันนี้
Police, hands up.
ไปมึงจับไป
รับทราบครับรับทราบปิดประตูหน่อยสิครับ จะได้รู้ว่าเราผ่านมาแล้ว
จริงดิ
ทำไรกูเนี่ย
คิว
ทำไรกูเนี่ย
คิวมันนานแล้วมึงจริงดิ
ทำไรกูเนี่ย เฮ้ย
ดินแล้วเหรอวะ
เฮ้ย
ดิน
มันสั่นนานเลย
Do it now.
โรดที
ขี้ขาแม่งลอยเลย
ไอ้แขนกูไอ้สลัด
เหี้ยฮะยิงโยนแขนเหรอ
เออดิ
เอาเดินช้าลงไหมเนี่ย
เดินช้าลงที่อะไรโดนแขน
Police,
เปิดไม่ไง
อ๋อเพิ่งไปสั่งประตูเหรอครับ
เออ
อ๋อดูดูดู
Police, drop your weapons.
เออ
ยิงแม่ง
เอายิงทำไมอะไร มันก็กำลังจะวางปืนของมันอยู่ดีๆอยู่ๆมึงไม่อาหารเบื้อง เอาไม่จับละ
เฮ้ยคุณรับกาแฟสักแก้วไหมครับ
ไหนครับ
นี่
เอ้ยเจอคนว่ะ
Police, drop your
เหี้ยยิงไม่โดน
Team, watch your fire.
เหี้ยอะไร
คุณมาตัดหน้าผมทำไมอะ
ไอเรื่องยิงเพื่อนนี่แม่งแม่นที่หมายเลยนะมึง
คุณมาบังปืนผมอะ ผมไม่เกี่ยว
Roger that.
มึงก็เกี่ยวเต็มปตีเลยนะเหี้ย
ปิ้ว
อะไรกูดูมึงเล่นต่อดิเอาให้ตาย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 เลยไอ้เหี้ย ตีห้องนะ ไอ้ยิง
เอาตัวประกันตัวประกันตัวประกัน
จับจับจับ
การแหลกผมไม่สน
You're gonna get me out of here?
รีบเล่นเนี่ยรีบเล่น
รีบเล่นให้กูจะได้นอน
โห
โดนยิงขาป่ะเนี่ย
เออโดนยิงขายิงตัวเนี่ย
ยิง หน้าตาเหมือนอ้วนเหมือนจะพกปืนแต่แม่งก็ไม่พกว่ะ
Look, you're gonna get me out of here, right?
Civilian ready to evacuate.
โอ้ยเจ็บขา เอา เอา ลืมจับไปคน
กูกำลังจะจับก็ตอนนั้นกูกำลังจะจับมันก็โดนยิงเป้กสักนัดน่ะ
มีไหม
On your knees now.
มีวะเหี้ยแล้วฝั่งนั้น
Goddamn police barging in. Guess you shoot at anything that moves, right?
ถ้าเล่นหลายคนกว่านี้หน่อยก็น่าหนุกกว่าเยอะเลย เล่นสองคนแม่งเพื่อนคนตีนโดนเพื่อนคนตีนยิงคนหนึ่งตายมันน่าเบื่อ
ก็ไปชวนคนอื่นมาเล่นสิครับ
เชิญตัวครูเล่นนะ
น่าจะดีนะ
ตัวครูถ้าจะติดเกมแนวนี้นะ
แต่เขาไม่ว่างเล่นกับเรา โอ้ยเจ็บขาครับเจ็บขา
เฮ้ยปักเดิฟเดะคันกระพริบกระพับนึงเมื่อกี้
นะครับโดนยิงขายิงตัวมันเจ็บชิบหายเลย คุณตายไปคุณสบายไหมครับเนี่ย
สบายที่อะไรกูนั่งดูมึงเนี่ย
นั่งดู หน้าหนานนะครับเอ้ยนั่นเอ้ยเหมือนเห็นคน
GPS
Everybody down. Hands up now.
โจรวะวิ่งเงี้ยโจรถือวะ
Hands up
ยิง
now.
เอาไม่มีปืนวะ
Give a damn about the fucking
มันไม่มีปืนเหรอเมื่อกี้ <laughs> ยิงมันเต็มๆเลยนะ
เอ้าไอ้มันใส่ถุงเท้าหรือถุงเท้าวะเนี่ย
Secure and ready for evac.
มึงดูให้หน่อยดิมึงใส่ถุงเท้าถุงเท้าวะเนี่ย
Standing by for further reports.
หวัดดี
เอ๊ะใส่ถุงเท้าหรือถุงเท้าวะเนี่ย
<laughs>
หน้าตาเหมือนถุงเท้า เฮ้ยรถ GTA
อี
ปล้นเลย
Put your hands in the air.
ปล้นได้ไหมเนี่ยเอ๊ะทำไมคนมันตัวใหญ่กว่ารถวะ
เอาติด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 เอา
ของซองมาทำไมเนี่ย
อ๋อตอนนี้มันถือเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
The cops are here.
ผมใช้ UC ครับ
เอาล่ะ
เอื้อเอ้า
ไอ้ไหนตุยวะ
mission fail มา3 รอบ
เอาละกูนอนละ
เอา
ไม่หลบหลังกำแพง
ครับไปนอนเลยครับ
อืมหลบแม่ง
ไป ไปแล้วนี่แต่ผมฝันดีแล้วนะ
เนียน ฮะ
งั้นก็จบคลิปเท่านี้นะครับ
เอ้ามึงคลิปวะ
เออผมอัดนะเนี่ยเอาคุณไม่รู้อีกเออตายแล้วนะ
มึงอย่าเอาไปลงเชีย อย่าลงใช่ไหมเฟลไป3 รอบเนี่ย
จบคลิปครับแค่นี้แหละไปฝันดีครับผมยามเย็นยามเย็นดึกเลยนี่หว่ากี่ทุ่มตี 1โอ้ชิบหาย
อ่ะบูสเตอร์กูกำลังกลับมาละโอเค
โอเคครับบาย
นอนแล้วแฟน
เจอกันครั้งหน้าถ้าเจอเย่เย่บ๊ายบาย